นัทมีเรียเจอน้องสุขใจเล่าให้ฟัง โดนเพื่อนที่โรงเรียนถามทำไมพ่อเลิกกับแฟนเก่า หลายคนคงทราบกันดีว่านัทมีเรียและเต๋าสมชายเคยคบหาดูใจกันแต่สุดท้ายก็ได้เลิกรากันไป แต่ต้องบอกเลยว่าเต๋าสมชายนัทมีเรียเป็นเพื่อนที่ดีให้กันและอีกทั้งยังสนิทกับครอบครัวใหม่ของทั้งสองฝ่ายด้วย ล่าสุดนัทมีเรียได้ออกมาโพสต์คลิปไปดูแฟนฉัน The Musical ที่ทางด้านน้องฟ้าโปรดลูกสาวบุญธรรมของนัทมีเรียอ้ำอภิชาติและน้องสุขใจ ลูกชายคนเล็กของเต๋าสมชายได้แสดงด้วยกันซึ่งงานนี้ทางด้านนัทมีเรียได้มีโอกาสได้เจอกับน้องสุขใจเต๋าสมชายและยุ้ยอัฐมาศภรรยาเต๋าสมชายด้วย ด้านน้องสุขใจได้เล่าให้นัทมีเรียฟังว่าเพื่อนที่โรงเรียนถามถึงนัทมีเรียเต๋าสมชายทำไมเลิกกัน โดยน้องสุขใจได้เล่าว่าพี่นัทครับวันนี้ผมไปโรงเรียนเพื่อนที่โรงเรียนถามว่าอยู่ทำไมพ่ออยู่ถึงเลิกกับแฟนเก่าผมเลยตอบไปว่าให้ไปฟังเพลงรักไม่ช่วยอะไรเดี๋ยวก็รู้หมดเลย ซึ่งทางด้านนัทมีเรียกอดน้องสุขใจพร้อมถามว่าจริงเหรอ แล้วฟังแล้วรู้เรื่องไหม น้องสุขใจก็ตอบกลับมาว่ารู้เรื่องครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว